You are listening to MAHAWEE STORY. Happiness is here and now. ในทางพระพุทธศาสนาท่านแบ่งวิธีการที่จะได้ความรู้อยู่ 3 ทางด้วยกัน หรือที่เรียกว่าปัญญา 3 ระดับ ปัญญาขั้นที่ 1 ท่านเรียกว่าสุตมยปัญญา สำหรับสุตมยปัญญาคือปัญญาที่เกิดจากการได้ยิน การได้ฟัง การได้อ่าน เรามีโอกาสได้ไปวัด ได้ฟังธรรมจากพ่อแม่ครูบาอาจารย์ หรือว่าได้อ่านหนังสือธรรมะ ได้ฟังเสียงเทศน์เสียงธรรมจากใน YouTube ก็ตาม ทำให้เราได้ความรู้ที่เรียกว่าปริยัติก็คือทฤษฎี เราจะฟังก็ดี เราจะอ่านจากตัวหนังสือจากตัวอักษรพระไตรปิฎกทั้งหมดทั้งมวลนี้ท่านเรียกว่าเป็นปัญญาที่เกิดจากการได้ยิน จากการได้ฟัง คือเป็นปัญญาที่เราสามารถ เติมเต็มได้ด้วยตนเอง ปัญญาชนิดนี้จะช่วยให้เราได้ มีความรู้ที่จะดำรงชีวิต พูดง่ายๆก็คือเป็นปัญญาไว้สำหรับทำมาหากินด้วยส่วนหนึ่ง รวมถึงเป็นปัญญาที่สามารถที่จะ สร้างคุณค่าให้เกิดขึ้นแก่บุคคลอื่น เช่นคุณหมอที่ศึกษาเรื่องกายภาค ก็จะนำความรู้เรื่องของกาย เรื่องของเชื้อโรค เรื่องของการรักษาโรคไปช่วยเหลือผู้คน ซึ่งก็ได้ปัญญาจากตัวนี้แหละ เรียกว่าสุตมยปัญญา ก็คือปัญญาที่เกิดจากการได้ยินได้ฟังได้อ่าน และในขณะเดียวกันปัญญาชนิดนี้ก็ ถ้ามองอีกมุมหนึ่ง หากว่าไปใช้ในสิ่งที่อาจจะไม่ได้ก่อให้เกิดประโยชน์ เช่น นำความรู้ ที่ได้เล่าเรียนมาไป ก่อการร้ายไปทำเรื่องให้เกิดความเสียหายเกิดขึ้นจากความรู้ที่เราได้เรียนรู้มาก็อาจจะทำให้ มีโทษมากกว่ามีคุณ เช่นคนที่มีความรู้เรื่องด้าน IT ก็ ไปแฮ็กข้อมูลไปขโมยข้อมูลออกมาทำให้เกิดความเสียหายก็จริงๆอันนี้ก็ถือว่าเกิดจากความรู้ชนิดหนึ่งเหมือนกัน แต่ว่าเป็นการนำเอาความรู้ไปก่อให้เกิดความเสียหายแก่ ผู้อื่น แม้แต่สิ่งที่ทุกท่านกำลังฟังที่อาตมากำลังคุยอยู่นี้ ทุกท่านได้ความรู้ จากสิ่งที่ได้แชร์ออกไป ก็ถือว่าเป็นสุตมยปัญญาเช่นเดียวกัน ส่วนปัญญาระดับที่2ท่านเรียกว่าจินตามยปัญญา หรือว่าปัญญาที่เกิดจากการ คิดวิเคราะห์ แล้วก็เกิดจากการใช้จินตนาการเพื่อที่จะสร้างผลงานใหม่ๆให้เกิดขึ้นเป็นนวัตกรรม หรือว่าเป็น innovation โดยปัญญาระดับที่2นี้เป็นปัญญาที่ช่วยทำให้โลกของเรามีนวัตกรรมใหม่ๆเกิดขึ้น มีสิ่งที่จะอำนวยความสะดวก เกิดจากการที่เราได้ใช้จินตนาการ ได้เกิดความคิด เกิดการวิเคราะห์ ซึ่งถือว่าได้สร้างผลประโยชน์ให้เกิดขึ้นแก่มวลมนุษยชาติ และในขณะเดียวกันปัญญาระดับที่2ถ้าหากว่านำไปใช้ในทางที่ก่อให้เกิดความเสียหายก็จะ ทำให้เกิดอันตรายและเกิดผลเสียมากมายตามมาเช่นเดียวกัน เช่นคนที่คิด หรือว่าสร้างสิ่งที่จะเป็นอาวุธทำลายล้าง เข่นฆ่าซึ่งกันและกัน อาจจะเป็นอาวุธเคมีหรือว่าจะเป็นอาวุธปรมาณูผลสุดท้ายแล้วเราก็ ทำไว้เพื่อที่จะเข่นฆ่าซึ่งกันและกัน สำหรับปัญญาทั้งสองระดับที่ได้กล่าวมาในเบื้องต้นทั้งสุตตมยปัญญาแล้วก็จินตามยปัญญา มีทั้งคุณแล้วก็มีทั้งโทษ ทั้งปัญญาทั้งสองระดับตามที่กล่าวมานั้น เป็นปัญญาที่มีอยู่ทั่วไปนะ เป็นปัญญาที่ทุกคนในโลกใบนี้สามารถที่จะแสวงหาได้ จากการศึกษาจากการค้นคว้า ตามที่เราได้ร่ำเรียน หรือว่าตามระบบการศึกษาต่างๆ จะศึกษาด้วยตนเอง หรือว่าศึกษาในมหาวิทยาลัยในสถาบันการศึกษาก็ได้ทั้งนั้น ก็ถือว่าได้ทั้งสุตตมยปัญญาแล้วก็จินตามยปัญญา พระพุทธศาสนาไม่ได้หยุดอยู่แค่นั้น พระพุทธศาสนามองว่าปัญญาทั้งสองนั้นมีส่วนในการช่วยทำให้ชีวิตเรา อยู่ดีกินดีแล้วก็มีความสุขช่วยทำให้โลกเกิดนวัตกรรมสิ่งใหม่ก็จริง แต่สิ่งที่เกิดขึ้นกับมนุษย์ก็คือ แม้ว่าเราจะมีความรู้ แม้ว่าเราจะมีนวัตกรรมสิ่งต่างๆมากมาย แต่มนุษย์ก็ยังมีความทุกข์ที่เกิดขึ้นอยู่ในใจอยู่ เช่นความทุกข์ที่เกิดจากความพลัดพราก ความทุกข์ที่เกิดจากความเหงา ความเศร้า ความเดียวดาย ภาวะความเครียด ภาวะความกดดัน สภาพเศรษฐกิจ หน้าที่การงานที่แปรเปลี่ยนไป ทำให้เรามีความทุกข์ โดยเฉพาะในเรื่องของโลกธรรมทั้ง8ประการที่เป็นธรรมะคู่กับโลกใบนี้ก็คือ มีลาภเสื่อมลาภ มียศเสื่อมยศ ทุกข์สุขนินทา แล้วก็ สรรเสริญ เราจะเห็นว่าคนที่มีความรู้มากมาย มีการศึกษาสูงหรือว่าประสบความสำเร็จในชีวิตบางท่าน ก็มีความสุขในขณะเดียวกัน บางท่านก็ยังมีความทุกข์อยู่ โดยเราเองก็พยายามที่จะหาวิธีทางที่จะดับความทุกข์ เช่นการไปดื่มไปกินไปเที่ยวหาความสุขทางตาหูจมูกลิ้นกายใจ สิ่งเหล่านี้ทำให้เราสามารถที่จะลืมความทุกข์ได้ชั่วขณะ แต่ว่าเมื่อ สิ่งเหล่านั้นได้แปรเปลี่ยนไป นะดีกรีจะต้องเพิ่มขึ้น ต้องหาที่ใหม่จะต้องเพิ่มปริมาณให้มากขึ้น และท้ายที่สุดแล้วความทุกข์ก็ไม่ได้จางหายไปจากใจของเราได้เลย จึงเป็นที่มาของปัญญาตัวสุดท้ายที่เรียกว่าภาวนามยปัญญา ปัญญาตัวนี้เป็นปัญญาที่เกิดจากการ ภาวนา ก็คือการทำจิตของตนให้ขาวสะอาด การทำจิตของตนให้ มีความผ่องแผ้วอยู่เสมอด้วยการเจริญสมาธิ ด้วยการเจริญ สมถกรรมฐาน เจริญวิปัสสนากรรมฐาน โดยปัญญาตัวที่3นี้ พระพุทธศาสนานั้นมองว่าเป็นปัญญาที่สำคัญมาก เพราะว่าหากว่าเราสามารถที่จะพัฒนาจิตของเราโดยการใช้ปัญญาตัวที่3ก็จะทำให้ความทุกข์ที่อยู่ในใจของเราเบาบางลงไป สำหรับปัญญาตัวที่3นั้นก็เกิดจากการฝึกหัดพัฒนาจิตของตนเอง ด้วยการกลับมาอยู่ที่กาย กลับมาอยู่ที่ใจของตนเองให้บ่อยที่สุด เมื่อเรา กลับมาอยู่ที่กายที่ใจของตนเองบ่อยขึ้น เราก็จะเห็น ตัวเองชัดขึ้น เห็นอารมณ์ของตัวเองมากขึ้น เมื่อเรามีสติชัดมากขึ้น เห็นตัวเองมากขึ้น เราก็จะเห็นว่าความทุกข์ที่เกิดขึ้นในใจนั้น ตัวสติสามารถที่จะบรรเทา แล้วก็จัดการกับมันได้ ทำให้เรามีความสุขมากยิ่งขึ้น หากว่าเราสามารถพัฒนาปัญญาทั้ง3ระดับให้เกิดขึ้นกับตนเอง ก็จะเป็นสิ่งที่มีคุณค่า เพราะว่าปัญญาตัวแรกจะสนับสนุนให้เรามีความรู้ มีการศึกษา มีอาชีพที่ดี ทำให้เรามีความคิดสร้างสรรค์ มีจินตนาการ ต่อยอดไปสู่การเลี้ยงปากเลี้ยงท้อง ทำให้เรามีความเป็นอยู่ที่ดีขึ้น ส่วนปัญญาตัวสุดท้ายจะช่วยทำให้เรา มีความคิดที่คมมากขึ้น มีความเข้าใจชีวิตมากขึ้น รู้จักปล่อยวาง มีความเมตตา มีความเห็นอกเห็นใจ มีความเข้าใจในความเปลี่ยนแปลงของทุกๆสิ่งที่เกิดขึ้นกับชีวิต ไม่ว่าจะเป็นชีวิตตัวเราเองหรือว่าชีวิตคนรอบข้าง การฝึกหัดพัฒนาปัญญาตัวที่3จะทำให้เรารู้สึกเห็นคุณค่า แล้วก็มีความเมตตาเห็นอกเห็นใจ ทั้งแก่ตนเองแล้วก็คนอื่นมากยิ่งขึ้น เมื่อเราเห็นความเปลี่ยนแปลงในกายในใจของตนเอง ในขณะที่เรากลับมาดูลมเข้าลมออก พิจารณาดูความเจ็บปวด พิจารณาท้องพองท้องยุบ เมื่อสติเรามีความมั่นคงแน่วแน่ ก็จะทำให้เราเข้าใจในความเปลี่ยนแปลงของทุกๆสิ่งที่เกิดขึ้นกับชีวิตของเรา รวมถึงตัวปัญญาตัวที่3นี้ยังช่วยส่งเสริมแล้วก็สนับสนุน ให้ปัญญาตัวที่1แล้วก็ปัญญาตัวที่2มีความแหลมคมมากยิ่งขึ้น เพราะฉะนั้น ถึงเวลาแล้วที่เราจะมาพัฒนาปัญญาตัวที่ 3 ก็คือภาวนามยปัญญา เริ่มฝึกหัดจากการ กลับมาดูลมหายใจเข้าลมหายใจออกบ่อยๆ กลับมาดูที่ กายที่ใจของตนเองบ่อยๆ ทุกการเคลื่อนไหวก็พยายามฝึกที่จะมีสติ ในการเคลื่อนไหวรับรู้อยู่กับอารมณ์ปัจจุบันให้บ่อยที่สุดถี่ที่สุด สิ่งนี้ก็จะช่วยให้เรา มีปัญญาตัวที่ 3 เป็นภูมิคุ้มกันป้องกันชีวิตจากความทุกข์ จากความแปรเปลี่ยนของชีวิตจากสถานการณ์ต่างๆที่มีความไม่แน่นอน ขอบคุณที่ติดตามรับฟัง MAHAWEE STORY PODCAST พบกันใหม่ EP หน้า ธรรมสวัสดี